ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มอีกเกือบ แปดสิบ ข้อหากับนางสรารัตน์รังสิตวุฒาภรณ์หรือว่าแอมผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอันต้องสงสัยว่าใช้สารไซยาไนด์ผสมอาหารหรือเครื่องดื่มให้กับผู้อื่นนั้นทานจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบสี่ คนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะหลังได้หลักฐานชิ้นสำคัญค่ะก็คือขวดสารไซยาไนด์ที่สั่งซื้อมาใช้ในการก่อเหตุค่ะ ภายหลังที่พนักงานสอบสวนได้หลักฐานชิ้นสำคัญก็คือขวดสารไซยาไนด์ที่นางสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์หรือแอมผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนสั่งซื้อมาจากตลาดออนไลน์เพื่อใช้ผสมอาหารหรือเครื่องดื่มให้กับผู้อื่นทานจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตมาเมื่อสัปดาห์ก่อนรวมถึงผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์และก็เส้นทางการเงินจนครบถ้วนแล้ว จากนี้พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหากับนางสรารัตน์เพิ่มเติมค่ะ ทั้งนี้ตำรวจนะคะจะทำการแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นรายคดีซึ่งก็คาดว่าจะมีคดีละ สามถึงห้า ข้อหาด้วยกันเนื่องจากว่าเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระกันภายในสัปดาห์นี้โดยจะแจ้งข้อหาที่พบพยานหลักฐานชัดเจนก่อนประกอบด้วยข้อหาฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่นฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้ายปลอมปนอาหารยาหรือเครื่องอุปโภคบริโภคอันน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพและก็ความผิดตามพรบวัตถุอันตรายค่ะ